ร่ำร้องกระจ้องงองแง ทุกวันค่ะเด็กอนุบาลน่ะจะร่ำร้องไห้จะแบบว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่มาส่งล่ำลากันยากมากตัดใจยากมากคุณครูก็รับเด็กยากมากทำยังไงดีคะโอ้โห ง่ายมากค่ะคุณครูเข้าใจก่อนว่าที่เด็กเขาร้องไห้เนี่ยเราจะไม่ดราม่ากับเด็กนะ ห่างจากอกพ่ออกแม่ครูสงสารเธอจังเลยอย่าดราม่ากับเขาค่ะเพราะสิ่งที่เขาไม่มีคือทักษะการตัดใจ จากคุณพ่อคุณแม่หรือตัดใจจากสิ่งที่ตนเองต้องทำให้ได้นั่นคือทักษะค่ะเราจะต้องให้เขาค่ะเข้าไปแบบยิ้มสวยๆเลยด้วยความเข้าใจว่าอ๋อน้องขาดทักษะการตัดใจเรื่องนี้คือน้องเขาต้องโฟกัสหน้าที่ของตัวเองในการมาโรงเรียนให้ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกน้องเขาว่าครูเข้าใจ ว่าหนูเสียใจที่ต้องจากคุณพ่อคุณแม่ เท่านั้นเองค่ะ ชีวิตคนเราต้องการคนเข้าใจมาเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้สมองของอารมณ์นะคะทำงานน้อยลงและสร้างความสมดุลกับจิตใจค่ะแล้ว EF เด็กจะมาทุกอย่างต้องใช้เวลาในการควบคุมตนเองค่ะเมื่อเขาควบคุมตนเองแล้วคุณครูเข้าไปชื่นชมนะคะและเดี๋ยวเขาจะหยุดร้องไห้ไปเรื่อยๆอย่าลืมนะคะชมสุดซอยค่ะหนูเก่งมากเลยลูกที่หนูควบคุมตนเองให้หยุดร้องไห้แล้วไปเล่นกับเพื่อนต่อได้แสดงว่าหนูเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อความเป็นนักเรียนแล้วนะเด็กก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตเขาได้เองแล้วติดตามเทคนิคดีๆกับคุณนัทได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ